เอา ก่อก้นแล้ว แล้วก็ต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ใส่ไม้ขัดก้นว่าตู้บัดนี้
ขัดก้น
เพิ่นสานลายขัดไว้รอบหนึ่งแล้วเพิ่นก็มาใส่ไม้ขัดก้น เหลาไม้สาขัดก้นแล้วก็มาใส่ แทกยิงแจ แทกพอดีแล้วก็ตัด คลิปเฮาสิต่อเนื่องต่อกันไปเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดอยากเบิ่งแบบต่อเนื่องก็อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ มันก็สิได้เตือนเฮาเวลาคลิปลงไป เฮาก็สิบ่พลาดในการเบิ่งตามขั้นตามตอนของคลิปเฮาลงไปเป็นตอนเป็นตอนไป คันผู้ใดสานเป็นแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแนะนำมาอิหยังให้เบิ่ง อันใดมันบ่ เบิ่งแล้วมันเป็นกุ้งๆ กังๆ หรือบ่คืออันนั่นก็บ่คือเจ้าของเฮ็ดก็ลองแนะนำดีๆ มา เทคนิคดีๆ มาให้เฮาได้เรียนรู้นำกัน แลกเปลี่ยนกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเฮ็ดแบบใดมันสิง่าย เฮ็ดแบบใดมันสิยาก ก็ลองคอมเมนต์มาเว้ามาคุยกัน เปิดโอกาสให้ได้เว้าได้คุยกัน แบบแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเด้อ คิดว่าหลายๆ คนที่เพิ่นสานเป็นเพิ่นก็สิเข้ามาเบิ่งอยู่ เพราะว่าคนที่สิเข้ามาเบิ่งนี่ก็คือคนมักคนชอบทางด้านนี้เนาะ แม่นบ่ เจ้าว่าบ่ตู้
คนมักเฮ็ด คนมักเฮ็ด
มักทางด้านนี้ คันคนบ่มักทางด้านนี้ก็คือสิบ่เข้ามาศึกษาเสียเวลาดอก
ไปเรียนดีกว่า
เขาเจ้าก็สิไปเฮ็ดแนวเขาเจ้าถนัด แต่ว่าอยู่ต่างประเทศเขาเจ้าคอมเมนต์มาก็ เมื่อวานนี่มีผู้หนึ่งคอมเมนต์มา เป็นคนจีนที่เขาเป็นแปลเข้ามาแล้วนะ เขาเจ้าคอมเมนต์เข้ามา แต่ว่าเขาเจ้าแปลมาละ แปลความหมายมาละ ให้เบิ่ง เกี่ยวกับ บอกว่าให้เฮาเฮ็ดอันกล่อง เฮ็ดกล่องกับข้าวนะ เฮ็ดกับข้าว กับข้าวรายวันว่าซั่นว่า กับข้าวกลางวันซั่นดอก กับข้าวกลางวันนี่มันหมายความว่าจั่งใด ก็สิแม่นกระติบข้าวเฮาหั่นบ่ จั่งว่านี่แหล้ว เขาเจ้าเบิ่งกระติบข้าวเฮาแล้วเขาเจ้าก็สิว่า กระติบข้าวไว้ใส่ข้าวไว้กินกลางวัน ยามมื้อเว็นสิบ่ คืออาหารกลางวันนักเรียนนี่บ่ <laughs> เขาเจ้าสิบ่เข้าใจนำเฮาปานใดนะ เขาเจ้าเลยเว้าแบบนั้น สิเป็นคนจีน ลาวเป็น FC คนจีน ลาวว่า ลาวว่าจากประเทศจีน นี่ละพี่น้อง ก่อแล้วแล้วก็สิออกมาเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย ก้นมันก็ได้ โตที่พับนี่มันก็สิเป็นเรียงกันมา เป็นสี่มุมเนาะ มันสิพับเป็นสี่มุม
สี่มุม สี่แจ
เออ เกี่ยวขึ้นก็มี เกี่ยวลงก็มี แล้วแต่มันสิไปถืกเส้นลอดเส้นข้ามนี่นะ คันมันไปถืกเส้นข้ามก็เกี่ยวลง แต่ว่าคันไปถืกเส้นลอดก็เกี่ยวขึ้นจั่งซี้นะ สำหรับอันก้นกะต่าก็ได้ นี่ ต่อไปเพิ่นก็สิปุกแจ ปุกแจแล้วก็ทำการสาน สานต่อไปคือเก่าหั่นล่ะ
เอาก็ให้ทำเขาดีๆ ก่อน
<laughs> เพิ่นเอาใส่น้ำไว้ซะก่อน
ครับ
เจ้าของเพิ่นก็สิเข้ายาจักหน่อยซะก่อน
เข้ายาเสพติดไปเลย
เข้ายา บ่แม่นเข้ายาอื่นนี่ติ เข้ายาเสพติด
เสพติดหรือยาเส้น
เข้ายาเส้น คันเคยคนติดแล้ว คันบ่เอามันก็สมองบ่แล่นนี่เนาะ สมัยแต่ก่อน
มันยามตาย
มันยามติ
ตะกี้มันเซาได้แล้วนะ
เอาเซาได้แล้วกลับคืนไปหามันเว้ย ข้อยนี่เซาได้มา 20 กว่าปีนี่ บ่คืนไปหามันอีก
สองสามมื้อก็ห่อเขา
พุ้นละ ตั้งแต่สมัยอันขายยาสูบเนาะ แต่กี้บ่ขายยาสูบ แต่สมัยบ่ขายยาสูบก็บ่สูบ สูบอยู่ก็สูบ ก็สูบเล่นสูบหัวนำหมู่ไปนะ บัดนี้ก็มาเซาขาด แล้วก็มาขายยาสูบ ขายยาเส้นยาห่อนี่ล่ะ ยาของอำเภอบ้านแพงแต่ก่อน แถวเฮาบ่ทันมีคนมาขายดอก เฮาก็มาขาย ขายยาเส้นก็ โอ้ย ไปหาหม่องเอาก็ เขาเจ้าลองให้ก็ลองผิดลองถูกเนาะ เขาเจ้าผู้ขายเนาะ จั่งใดเขาเจ้าก็ขายให้เฮา เวลาเฮาไปส่งลูกค้าก็ ไปรอบหน้าแทนที่สิหมดก็ได้เอาคืนมาจั่งซี้นะ ก็มันนะ เขาเจ้าเลยบอกว่า ซิมเอาเจ้า ว่าซั่น จำเป็นก็เลยมาหัดสูบหัดซิม ซิมอยู่ ขายอยู่ ขายยาเส้นอยู่ 4 ปี 5 ปี เลยตัดสินใจเซา เพราะว่างวดรถก็หมดพอดี งวดรถหมดแล้วก็เซาขายยาสูบ ยาสูบก็ขายบ่ดี ก็เลยมาเซาตั้งแต่พุ้นละมา ตั้งแต่ปี 2540 41 42 นี่ล่ะ เซาแต่พุ้นมาก็จนเท่าซุมื้อนี่ละวะ ยาสูบยาเส้นก็ได้ เซาขายแล้วก็เซาสูบ แต่ว่าผู้เซาบ่ได้ก็สูบไปก็บ่เป็นหยัง เมื่อคืนนี่ต้มไก่แล้วเอาอันนั่นใส่ โอ้ย ซดน้ำจนว่าพอแฮงแล้วมันแซ่บมันนัวเนาะ น้ำต้มไก่อะ
แต่ว่า
บาดนี้คอแห้งเด้บาดเนี่ย
สามสี่หน่วยแล้วสิเฮ็ดกะซาเปบ่หยังวะ
เอาเฮ็ดกะซาเปก็ได้ กะซาเปเขาเจ้าหาบข้าวเม่าเถอะยามนี่ มีผู้หาบอยู่บ่ล่ะ
บ่ค่อยมีดอก
คน
มีแล้วก็ใส่ถุงไปเนี่ยส่งแล้วก็แล้ว
เอาแนวเขาแพ็คเอาเนาะ ซุมื้อนี้เนาะ เขาขายแบบเขาแพ็คถุง
นอกจากผู้สิไปเลาะ
เฮ็ดอิหยังก็เขาเฮ็ดอัดสุญญากาศ อัดนั่นน่ะ มีเครื่องอัดมา ข้าวเม่าบ้านเฮาก็ได้ เอาลามไปฮอดข้าวเม่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ <laughs> เอามันก็
บ้านข้าวเม่าเนาะ
บ้านเฮาเป็นบ้านข้าวเม่าเด้ บ้านกลางใหญ่ ตำบลกลางใหญ่ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดร เจ้าตำรับข้าวเม่าเนาะ แต่ว่าเบิ่งก่อน คันบัดช่วงเปิดลานมันแล้ว มันไปอยู่ใกล้ครกข้าวเม่าก็สิไป ตอนไปอยู่ลานมันสิไปถ่ายทำอันวิธีเฮ็ดข้าวเม่าอยู่ครกข้าวเม่าให้พี่น้องได้ FC ได้เบิ่งกันอยู่ คันผู้ใดถ้าอยากเบิ่งก็ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงเดือนกันยาพุ้นละ ลานมันแล้วล่ะสิไปเฮ็ดลานมันอยู่ ปีที่แล้วนี่ไปเฮ็ดอยู่พู้น ทางตำบลข้าวสาร แต่ว่าปีนี้มาเฮ็ดอยู่บ้าน ย้ายมาอยู่บ้าน กายนี่ก็ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ตอนเฮ็ดลานมันก็ได้
ตั้งน้อยทุกหมายนี่ก็เราหนีผม ยื้อตั้งมันให้นะ
ตั้งว่ะ เอ้า
หนักได้ตั้งก็ได้ มันเบา
คุยกันไปซ้ำซ่าเพิ่นปลุกก้นให้เบิ่ง เพิ่นยังเข้ายาอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวคนแม่เลย
เพราะว่า โอ้ ปลุกก้นนี่มันต้องได้ขึ้นนั่งตั้งแม่นบ่ เพราะว่าสั่นหัวเข่าเด้เนาะ
สั่นหัวเข่าเด้
คันบ่สั่นมันปลุกบ่ได้เด้ บ่สั่นหัวเข่า เพราะว่าต้องใส่หัวเข่า
มันสิเข้ากัน
มันสิถืกบ่ล่ะหั่นน่ะตู้บัดนี้
ถืก
ถืกหวะ จั่งใดก็ถืกกันบ่บัดนี้
ถืก
<laughs> บ่ถืกมันได้ม้างอีกเด้อซั่นดอก
บัดนี้เขาก็สิแบ่งตอกเด้อบัดนี้
เจ้าอย่าไปเอาออกหลายปานหน่วยนั้นเด้อ หน่วยนั้นเด้อ ให้มันออกหน่อยๆ ให้มันก้นมันนั่นจักหน่อยแล้วจั่งค่อยๆ เอาเข้าเอา เอาเบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ คลิปเฮาก็สิปล่อยให้เดินไปเรื่อยๆ
แล้วก็จะไปส่งเขาซะตัว
บ่
แม่ลุงบ่สิตัวมันแล้วล่ะ
โอ้ ไปส่งแม่ลุงหาบหนึ่งบ่ เราไปใส่ผัก
คนละหน่วยกับลูก
โอ้ เราจะไปใส่ผักแล้ววะ ผักกันจองอะ โอ้ เราเก็บผักเก่งแท้เด้ เราปลูกผักขายหลายเนาะ ผักกันจองเรา ผักอิหยังเราปลูกอยู่ เราเฮ็ดนาผักกันจองนะ แต่ก่อนเราก็เฮ็ดข้าว เดี๋ยวนี้เราเซา เรามาเฮ็ดผักกันจอง
น้ำอยู่ตลอดแล้งตลอดฝน
ยามแล้งก็เคยไปกินข้าวนำเพิ่นอยู่
มีใครล็อกฝนตก
เพิ่นเอิ้นไปกินข้าวนำเทื่อหนึ่งก็สมัยนั้นตอนไปแล่นดิน ไปแก่ดินอยู่ เขาเจ้าเอิ้นไปกินข้าวนำ ปลา
เบอร์โทรมัน
ผัก
เครื่องเก่า โอ้ย พุ้นนะ เครื่องมันเหี่ยพุ้นนะ
กินคักสมัยนั้น
ไปเบิ่งอันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่เตียนประกาศนั่นก็บ่แม่น มันหน้าแตก
เอ้า ผู้ใหญ่เตียนประกาศมื้อนั้นมันหยังเกาะ กับผู้ใหญ่หมู่ 9 ประกาศมันหยังวะมื้อนั้น
มันหยัง ฟังบ่คัก
บ่ค่อยรู้เรื่องเนาะ คันผู้ใหญ่เตียนแท้เครื่องลาวดังดี มันใกล้ มันเสียง มันลำโพงมันมาทางบ้านเฮานะ แต่ว่าของผู้ใหญ่หมู่ 5 หมู่ 9 นี่บ่ค่อยรู้เรื่อง ได้ยินอยู่หังบ่ค่อยรู้เรื่อง มันลำโพงมันบ่หันมาทางนี้ตั๊ว แต่ว่าของหมู่ 12 ดังดีเด้
ดังดี มันส่ง
เออ หมู่ 12
เพราะมันส่งมาพี้
เออ กับหมู่ 11 หมู่ 11 บ้านโนนตาแสง ดังดีขนาด ผู้ใหญ่บ้านโนนตาแสงก็เลยรู้เรื่องดี ของผู้ใหญ่หมู่ 12 ขนาดอยู่ไกลๆ นี่ ยามมื้อเช้ามาได้ยินว่อนๆ รู้เรื่อง เพราะว่าเครื่องลาวมันดังดี มันปิดลำโพงมาทางนี้ตั๊ว บางส่ง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
มันเพิ่นปลูก
เออ ปลูกเด้อบัดนี้ ปลูก ลากเก้าอี้คือเก่าหั่นละ กะลักกะลักกะลักอยู่นี่
คนโซ่เนาะ
<laughs> คนโซ่ คนพิการ ย่างได้ก็ใส่ไม้คันเท้าหั่นละ ปุปุเปะๆ ไป พอดุกๆ ดักๆ ไปละพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดไวบ่ได้เด้ผู้แก่
เอาค่อยเฮ็ดไป ปลูกลายขัด อันแยกตอกซั่งพร้อมเลยเนาะ
แยกซั่งพร้อม
ซั่งที่เฮาอันซ้อนตอกไว้ เออ เฮาซ้อนตอกไว้ เฮาก็มาแยกพร้อม แยกกันออกจากกัน ก็สิเฮ็ดคลิปนี่ก็บ่แม่นหยังดอก คันหาคลิปมัน ช่องเฮาผ่านเกณฑ์ทุกอย่างก็สิพอได้เกิดรายได้ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของบัดเฒ่า บ่ให้มันเป็นภาระของลูกของหลานหลาย เพราะว่าเฮาเป็นคนเฮ็ดงานเฮ็ดหยังบ่ได้ เป็นคนพิการก็ว่าแม่น ก็เลย
ผู้สานนี่ก็บ่มีลูกคือกันนั่นแหละ
<laughs> ผู้สานนี่ก็คือกัน ลูกเต้าก็บ่มี อยู่สองเฒ่า
พิการขาแล้วคือกันนั่นแหละ
เออ อยู่สองเฒ่า
แต่พอไปได้มาได้
เป็นหยังเฒ่าเราจั่งค่อยมาอยากเฮ็ดคลิปเฮ็ดอันยูทูบ ภาษีว่า แต่ว่าเฮาก็คิดหาช่องทางหั่นล่ะ แต่ว่ามันสิผ่านหรือบ่ผ่าน สิได้หรือบ่ได้นี่ก็
บ่ทันฮู้
บ่ทันฮู้ เฮ็ดไปเรื่อยๆ <laughs> คันมีเอฟซีเพิ่นมา เข้ามาหลาย มียอดวิวยอดหยังหลายก็จั่งค่อยสิผ่าน จั่งค่อยสิได้เนาะตู้เนาะ เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะซะก่อน พอดีกว่าอยู่ซื่อๆ
มันบ่ตู้หมายเนาะ สิได้เงินบ่ได้ ตามเอานำเงินนำเฮาแล้วเด้บ่
<laughs> ก็อย่าเรา เราเว้าหยอก เราเว้าหยอก
ตู้นี่ก็ได้
เราเว้าหยอกไปซะละ เอา จั่งใดก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องเฮาพอได้ยอดวิว พอได้ยอดติดตาม เข้าไปผ่านเกณฑ์ในช่องยูทูบ พอได้เกิดรายได้จักเล็กจักน้อยก็อย่าหัวมันดอก พอได้มาเติมเงินผู้เฒ่า <laughs> พอได้เลี้ยงชีพ พอได้ บ่ได้
ประยุทธ์เขาบ่ให้ทำงาน
เป็นภาระของลูกของเต้า
ประยุทธ์เขาบ่ให้ทำงานแล้วเนี่ย
เออ เราหยุดแล้ว ศาลสั่งเราหยุด เอาเบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ปล่อยให้เดินไปเรื่อยๆ จั่งซี้ แล้วก็สิอยู่ประมาณ เอาไว้ประมาณ 14-15 นาทีนี่ล่ะ จากนั้นเราก็จั่งค่อยสิตัดเฮ็ดคลิปใหม่ มีเอฟซีผู้หนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็นตอนม้วน ตอนม้วนช้าๆ ว่าซั่นเพิ่นว่านะ ม้วนช้าๆ ให้เบิ่งได้เด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า ม้วนอัน ม้วนกะต่านี่ก็ เพิ่นคอมเมนต์มาว่าม้วนช้าๆ ให้เบิ่งได้เด้อ ว่าซั่นก็สิได้
โอ้ ช้ามันก็ได้ช้าแหละ
เออ ก็สิได้เฮ็ดให้เบิ่งช้าๆ อยู่ แล้วก็
บ่ไหวดอก
มีเอฟซีอีกผู้หนึ่งเพิ่นก็ว่า อันอยากเบิ่งตอนเสียบตอกไพกลม เสียบตอกไพกลม ว่าเฮ็ดแบบใด
เส้นเดียว
ไพกลมนี่สามเส้น
สามเส้น แต่ว่าเส้นเดียวข้าม
เออ บัดนี้
ไปคัดหนึ่ง
เออ บ่ ตอนเสียบตอกเพิ่นว่านะ เราก็เลยบอกเพิ่นว่าถ้าเบิ่งคลิปต่อไป เพราะว่าคันสิอธิบายแต่ปากซื่อๆ หั่นย้านเพิ่นบ่เข้าใจนะ
บ่เข้าใจก็มี
เออ บ่เห็นภาพนะ ก็เลยว่าคลิปตอนได้ไปเฮ็ดให้เบิ่งจั่งค่อยสิอธิบายให้เพิ่นเบิ่งไปนำ แล้วก็เฮ็ดไปนำ สิได้เข้าใจเห็นภาพไปนำ แล้วก็อีกเอฟซีผู้หนึ่งเพิ่นก็ว่า อัน เพิ่นบ่เคยสานของปอกห้านี่ก็ เพิ่นเบิ่งทีแรกเพิ่นก็งงความหมายของเพิ่นนะ เพิ่นเบิ่งทีแรกเพิ่นก็ว่าเพิ่นงง แต่ว่าพอเพิ่นเบิ่งไปเบิ่งมาหลายรอบเพิ่นก็พอเข้าใจ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเข้าใจ เพิ่นสานเป็นน่ะนะ เฮาก็ โอ้ รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจดีใจเนาะ เฮาก็รู้สึกว่าดีใจที่มีคนเข้ามาสนใจแล้วก็มาเฮ็ดตามจนว่าเพิ่นเฮ็ดเป็น เฮาก็
เป็นแบบใดก็ติมา มันสิได้แปลงใหม่ดัดใหม่
เออ เฮาก็ดีใจที่มีผู้คนเฮ็ดเป็นย้อนคลิปของเฮานะ เฮาก็อยากสานต่อ อยากเฮ็ดให้พี่ให้น้องผู้อยากเป็นหั้นนะ ได้เรียนรู้ ได้เฮ็ด ได้ทำ ให้มันสืบสานไว้ให้ลูกให้หลานช่วงต่อๆ ไปได้เบิ่งได้นั่นกัน เอา สำหรับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควร ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ เพียงส่ำนี้ไว้ซะก่อน ก็คือเก่าหั่นล่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ให้ความฮักความ เมตตากับช่องเฮา ก็ขอบคุณหลายๆ สิ่งใดที่บ่เป็นประโยชน์ พี่น้องก็บ่ต้องเอาเก็บไปเว้าไปคิดไปนั่น สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ พี่น้องก็จั่งค่อยเก็บเอา สำหรับสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ